ถ้าคุณหาความรู้จริงจังนะครับแทบไม่ต้องลงทุนเลยครับ แต่ข้อเสียนะครับของการฝึกที่สวนสาธารณะครับก็คืออย่างเดียววันที่ฝนตกนะครับ คุณจะฝึกไม่ได้แน่นอนครับ เรามาดูกันครับก็คือ push การดันนะครับ นี่มีมีเครื่อง bench press นะครับดันอกหรือคุณก็มันจะมีที่ฝึกก็คือมีที่ฝึก dip นะครับ pull ก็คือการดึงนะครับ มันจะมีก็คือไอ้คล้ายๆเครื่อง Smith machine นะครับ ที่ดึงที่ดึงด้วยครับ ผมเห็นนะครับ แต่เราก็คือไปหาแป้นบาสนะครับ ดึงข้อได้นะครับ แล้วก็ leg ก็คือการฝึกขาเราสามารถฝึก bodyweight เนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือฝึกอกนะครับ ตัวเปล่าได้ครับ แล้วก็อุปกรณ์ cardio นี่จักรยงจักรยานตาลียาโยนโยนนะครับ แล้วก็การ cardio นะครับ ก็ให้คุณทำกิจกรรมที่คุณรักที่คุณชอบ เช่น ชอบเล่นกีฬาฟุตบอล ชอบวิ่งชอบอะไรก็คือคุณจะต้องค้นหาตัวตนของตัวเองให้เจอนะครับ นี่ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเรามีความรู้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้ายิมนะครับ ก็มีหุ่นที่ดีได้